สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็คงอยู่เกม Line Rangers อีกแล้วนะครับ ก็ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมใหม่นะครับ อ่า มาดูกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมที่ล่าตัวที่หาไม่ได้แล้วสำหรับตอนนี้นะครับ อ่า นั่นก็คือนะครับบาวนักบินนะครับ หรือว่า Mach Brown นะครับ ห้าดาวนะ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าตัวนี้ออกมาครั้งแรกตั้งแต่วันเมื่อไหร่วันไหนยังไงนะครับ เพราะผมเล่นเกมนี้ก็ไม่ไม่เคยเจอตัวนี้อีกแล้วนะครับ แสดงว่าผมเพิ่งเล่นไม่นานมานี้นะครับ ประมาณสิ้นปีที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วเขาก็นำกลับมาให้ล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบาวนักบินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่านะ ถ้าคุณเนี่ยอัพบาวนักบินได้เป็น master นะครับ หรือว่าจะ evo ก็ตามนะจะ evo เป็นบาว hyper หกดาวก็ตามนะครับ อ่า คุณก็จะได้รับ hyper บาวหกดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปฟรีๆนะครับ หลังจบกิจกรรมนะครับ ซึ่งวันที่จบกิจกรรมก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกิจกรรมอีกทีครับ ว่ามันมีด่านไหนบ้างนะครับ ซึ่งจะมีให้เกือบทุกด่านเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเฉพาะที่ด่านบอสนะครับ มีที่ให้เคลียร์ stage นะครับ ด่านที่ หกสิบ ก็มีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ สองร้อยสี่ นะครับ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ ครับ ถือว่าครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมหมดนะสำหรับผู้เล่นที่แบบเวลน้อยๆอะไรอย่างงี้นะ ก็ไปเคลียร์ด่าน หกสิบ อะไรได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเคลียร์ด่านสูงๆเนี่ย โอกาสในการได้มันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งผมก็ว่าใกล้เคียงกันแหละฮะ มันก็ยากเหมือนกันหมดนะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะได้รับ hyper บาวนะ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ถ้าเป็นของไทยก็ประมาณ สิบโมงนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ตามที่บอกไปครับ ต้องมีเอ่อบาวนักบินเนี่ย master นะครับ หรือไม่ โถ เมื่อกี้กำลังพูดอยู่เครื่องค้างนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะผมจะยังไม่ผ่านนะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ว่าจะถือโอกาสวันนี้นะครับ มาเคลียร์ด่าน สองร้อยสี่สิบ เลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างยากสำหรับผมนะ มันไม่ผ่านสักทีนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้แผนเคลียร์เร็วนะฮะ ใช้ step เดิมครับ จากใครที่เคยดูผมตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เคลียร์ สองร้อยสามสิบเก้า ไปนะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือแบบต้องไปหาเพื่อนที่ใช้ Ranger เอ่อ Iron Man นะครับ ทุย Iron Moon นะครับ ชอบติดปาก Iron Man อยู่เรื่อยเนี่ยนะฮะ เอามาใช้ในช่วย buff ทีมนะครับ อ่า ซึ่ง สี่ ตัวหลักๆนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ ก็คือนี่นะครับ Black Moon นะครับ แล้วก็รอนนะครับ สี่ดาวนะ สองตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น super master นะครับ แต่ สองตัวหลังนี่จำเป็นนะครับ อ่า อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ Lovely Kobe เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวที่ สี่ นะครับ ผมเปลี่ยนจากแต่ก่อนนะครับ ที่ผมจะใช้เป็นในพวก Yellow เจ็ดดาวอะไรอย่างงี้นะ ผมเปลี่ยนไม่ใช้นะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Hip Hop ครั้นนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งเก็บได้นะครับ เดี๋ยวว่าจะรีวิวอยู่นะ แต่ขอเคลียร์ก่อนครับสัปดาห์นี้นะ แล้วคลิปต่อไปน่าจะมีรีวิวนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค แล้วเดือนนี้เขาจะมี Attack ไอ้นี่คูณสองด้วยฮะ ก็เลยถือโอกาสจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยรีวิวนะ เอามาช่วยในการทำ damage ฐานนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปหาเพื่อนก่อนครับ อ้าวครับ คนนี้มีนะครับ มิกนะ ก็เมื่อเราได้เพื่อนที่มี Iron Moon แล้วนะครับ และแล้วผมก็ใช้เขาไปแล้วนะ <laughs> ไม่มีนะครับ หาใหม่นะครับ อ่ะ คนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีนะครับ เอ่อ Iron Moon นะครับ ของยุลินนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะ ช่างมันนะฮะ เอามาใช้แทนนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มี Iron Moon อยู่แล้วนะครับ ก็เอา Iron Moon มาใช้ ไม่ต้องหาเพื่อนมีที่มี Iron Moon นะ พัดไปนะครับ แล้วก็ฟีดนะครับ เรียกเพื่อนนะครับ เอา fail นะครับ น่าจะ fail นะครับ Iron Moon มันไม่ออกมานะครับ หรือว่ามันอาจจะยังเขาอาจจะเปลี่ยนทีมไปก็ได้นะ โถเอ้ย fail นะครับ ถ้า Iron Moon ไม่ออกนะครับ ก็คือแพ้นะ ไม่ไหวนะครับ ช่างนกนี่มีหรือเปล่าเนี่ย ดูนะฮะ โอเค มีนะครับ อ่ะ พัดไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ออกอีกแล้วว่ะ อ่ะ ออกมา ออกบูนมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ โปโปนี้น่าจะมีหรือเปล่า อ่ะ มีนะ ลองใหม่นะ โอ้ กว่าจะเจอนะครับ <laughs> มันลองดูใหม่ครับ เฟลไปหลายครั้งแล้ว เพราะมันไม่ออกมานะครับ Iron Moon นะ ไอ้พวกนี้ตีแรงมากนะครับ ตีตายแน่ๆทีเดียวนะครับ ไม่ออกอีกแล้วนะครับ เปลืองขนนกไหมเนี่ย มันรู้ว่าผมต้องการใช้มันไม่ออกนะ โอเค ชื่อ ชื่อจีนคนนี้มีนะครับ หลายครั้งแล้วนะเนี่ย ไม่ ไม่ออกสักทีนะครับ Iron Moon นะ อ่ะ พัดไปครับ ติด skill ด้วยดีเลยนะ แล้วก็ฟรีครับ เรียกมาครับ อ้าว ออกแล้วนะครับ อ่า ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆ อ้าวโห ไม่พังว่ะฮะ เซ็งเลยนะฮะ Iron Moon น่ะ หายไปเลยเหรอ เมื่อกี้กดช้าไปเหรอ อะไรเนี่ย เอ้า กดผิด โอ้โถเอ้ย โอเค ยัง มันก็ไม่ ไม่ออกอยู่ดี อ่ะ พัดไปนะครับ โห ทำไมแม่งตายก่อนอีกแล้วอีกฮะ กดใช้โล่ช้าไปมันก็ตายก่อนอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ยิงไปเลยนะครับ ไหวหรือเปล่า ไม่พังนะครับ ไม่มีนะครับ เสียใจมากนะครับ ถ้าไม่ออกแล้ว damage มันไม่พอนะครับ สำหรับไอ้นั่นนะครับ ต้องกดโล่เอ้า กำลังจะพูดอยู่ใน map นะครับ ต้องกดโล่ให้ทันนะครับ แต่ก็ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เผื่อจะผ่านนะ ไม่มีวะฮะ ไม่ออกอีกนะครับ เซ็งเลยนะ โอ้ หลายรอบมากจริงนะครับ มันมีแต่ก็ไม่ออก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าเราต้องดูที่ตัวมันวาง ถ้าวางตรงกลางไม่ออก ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ อ่า วางตรงที่นี้นี่น่าจะออกนะเนี่ย ลองครับ มาริโอนะครับ เอากดผิดอีกนะครับ อือหือ ไม่เลือกตัวอีก คนนี้ไม่น่ามีนะ โซล่าเนี่ยไม่น่ามีนะครับ ไม่เรียกออกมาเลยนะ นะ ไม่มีนะครับ นี่นะครับ เจอแล้ว อ่า โคบี้ติด skill แล้วนะ ฟีดนะครับ เรียกมานะ เคเนี่ยครั้งนี้ออกแล้วนะครับ แต่ต้องกดไอ้นั่นให้ทันนะครับ ฟีดให้ทัน เอ้ย กดโล่ให้ทันนะครับ อ่า กดไปเลยก็ได้นะครับ โอเคนะ ปั๊มไม่นั่นไปนะครับ อ่า ยิงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอ้โห สำเร็จแล้ว โอ้โห เล่นมาห้าสิบกว่ารอบเลยนะครับเนี่ยด่านนี้นะครับ อื้อหือ กว่าจะผ่านประมาณนี้นะครับ คือนะครับ ถ้าไอ้โล่เราเนี่ยกำลังจะหายครับ ต้องรีบกดไอ้ตัวเซลลี่ไปยิงมันให้ทันนะครับ อ่า แล้วอุกกาบาตลงมานะครับ อืม จำชื่อไม่ได้ เมเทโอนะครับ เออ ใช่นะ กดลงมานะครับ ฆ่าให้เยอะๆนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีกลับมาได้นะครับ อ่า ตรงนั้นนะครับ มันเป็นที่จะให้ป้อมแตกนั่นเองนะครับ ในที่สุดก็ได้ไปด่านใหม่สักทีนะครับ โอ้โห ผมว่าเหนื่อยกว่าแบบเล่นธรรมดานะครับเนี่ย เพราะถ้าเล่นธรรมดาประมาณแค่สิบ กว่านาทีนะ หรือว่าประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีก็น่าจะผ่านนะครับ แต่ผมลองแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะ แต่ไม่ได้เอาลงนะครับ ไม่ผ่านก็เลยไม่อยากเอาลงนะครับ แต่มันนานจริงนะครับ ก็วันนี้ก็มาลองเคลียร์แบบเร็วนะครับ กว่าจะผ่านได้ โอ้โห นึกว่าจะไม่ผ่านผมกะจะเลิกแล้วนะเนี่ย ในด่านนี้ก็มีบาวนักบินนะครับ แต่ใครเขาจะมาเล่นนะ โอ้โห กว่าจะผ่านยากเหลือเกินนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ มาล่าได้นะครับ บาวนักบินนะครับ โอ้โห เกือบได้เนี่ยนะ ได้แล้วนะเนี่ย สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะ โอ้โห กว่า เอ้ย ผมว่าผมจะไปล่าในด่าน สองร้อยสี่ นะครับ ช่องมันน้อยเหลือเกินครับ ผมอยากให้ผู้พัฒนาเนี่ยนะ เพิ่มสักทีนะฮะช่องสองร้อยห้าสิบน้อยที่เป่งเลยนะครับเพิ่มได้แล้วนะครับคือแบบ Ranger มันออกใหม่แบบเยอะนะครับอืมช่องมันไม่พอนะเพิ่มสักห้าร้อยก็ได้หรือพันหนึ่งก็ได้เลยครับยิ่งดีนะครับต้องไปกักเลยฮะหรือว่าก็อาจจะต้องแบบใช้ ruby ซื้ออะไรก็ว่าไปหรือว่าใช้เงินซื้ออะไรก็ว่าไปนะครับให้ max มันเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับช่องเก็บนะน้อยไปจริงๆนะครั้งนี้นะครับที่ผมทำวิดีโอครั้งนี้ขึ้นมานะผมเล่นด่านสองร้อยสี่สิบนี่ไปโอ้โหเกือบจะสิบรอบได้มั้งเนี่ยมากกว่าด้วยนะครับประมาณเกือบยี่สิบรอบนะครับสังเกตจากขนนกตอนที่ผมเริ่มอัดคลิปได้นะตอนนี้เหลือแค่นี้เองนะลดลงมาประมาณยี่สิบคนได้ไหมครับมาเก็บบราวนักบินนะดูซิว่าจะได้ไหมฮะเล่นสักประมาณห้ารอบพอนะครับนี่ใช้เพื่อนจนเพื่อนจะหมดกุลุแล้วนะฮะ ใช้ไปหลายคนมาก็หาไอไอรอนมูนไม่เจอสักทีนะ ก็จะมาลองเล่นดูสักห้ารอบว่าดูดีว่าจะได้หรือเปล่านะครับบราวนักบินนะ ด่านนี้สมัยก่อนที่อัพมาใหม่ๆผมว่ายากมากเลยนะครับ เพราะไอตัวเนี่ย ไอตัวสว่านเนี่ยนะโอ้โห โหดมากครับ มันจ่อยจะตายหมดเลยนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับให้มันง่ายลงหรือเปล่านะ รู้สึกว่ามันแบบ ง่ายมากจริงหรือว่า Ranger เราอาจจะเก่งขึ้นนะขึ้นนะ ก็เลยแบบ มองเป็นกระจอกไปเลยนะ ครั้งแรกนะครับ โอ้โห เอาซัมเมอร์มานี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ ก็ไปสะสมมาห้าตัวครับแต่หายากครับมันเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่ากิจกรรมผ่านขนนกนะครับซึ่งขนนกเนี่ยโอ้โหเหลือน้อยมากครับเห็นขนนกแล้วยังไม่อยากจะเล่นเลยนะครับ มัน ผมเก็บไว้ตอนที่อัพ patch ไอ้ที่จำกัดขนนกในการแลกคะแนนมิตรภาพนี่นะตอนนั้นผมเก็บไว้ประมาณ สี่พันสองร้อย ได้ครับตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับโอ้โหแล้วอนาคตมันจะไปพออะไรฮะเส้นประมาณแค่เดือนสองเดือนก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่ถึงเดือนนะจริงครับน่าจะหมดแล้วนะครับเสียดายนะผมไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกๆครับ ไม่นั้นก็น่าจะมีขนนกมากกว่านี้นะครับ แล้วจุดนี้เกมเขาไม่มีแจกขนนกอะไรเลยนะครับมีแจกแค่ชั่วโมงละ อะไรสองช่วงเวลาครับแค่สิบขนนะครับวันหนึ่งก็ได้แค่ยี่สิบขนนะสองช่วงเวลานะครับ น้อยมากจริงครับ แล้วก็ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนโอ้โหมันก็หมดอยู่ดีนะครับมันต้องรีบ่อยๆนะถึงจะไม่หมดนะครับแล้วก็ได้แค่วันละยี่สิบคนนะครับ แล้วก็แลกคะแนน แลกขนนกด้วยคะแนนมิตรภาพยี่สิบคนนะวันหนึ่งเราก็ได้แค่หกสิบรวมทั้งหมดนะครับหกสิบคนนะครับ อืมแล้วมันจะไปพออะไรครับ ด่านพิเศษมีให้เล่นตั้งเยอะแยะนะครับ นั่นไหนจะมาเคลียร์ด่านธรรมดานะครับด่านพิเศษนี่โอ้โหใช้ขนนกเปลืองมากจริงๆนะครับถ้าเป็นด่านพิเศษใหม่ๆที่เขาอัพเข้ามานะที่เขาเปิดตามช่วงเวลาเนี่ยนะฮะใช้หนึ่งสามคนนะครับเอาขนไปทำอะไรอะเยอะแยะขนาดนั้นมารอบที่สองนะครับ เฮ้ย ได้วะฮะ โอ้โห ได้บ่าวห้าดาวนี้บ่าวนักบินห้าดาวนี่ดีใจเลยนะครับ มันเป็นสายโล่ตัวนี้ที่ผมว่ามองว่าค่อนข้างที่จะดีนะตัวนี้นะครับ มันวิ่งเร็วนะครับ แต่เราเอาสายโล่มาแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่ดีนะ skill มันก็ทำได้แค่แบบการศัตรูไม่ให้เข้ามานะครับ ถ้ามันติด skill นะ แต่ถ้าเราไปเล่นใน พี วี พี นะ เราจะรู้เลยฮะว่ามันเป็นตัวที่สำคัญไหมก็สำคัญนะครับ แต่ถ้า Ranger ที่เราเอามาต่อสู้ด้วยเนี่ย ร่วมทีมเราเนี่ยไม่แข็งแกร่งพอฝั่งนู้นนะ แล้วก็มีตัวชนดีๆไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ จริงๆนะฮะ เพราะมันจะใช้ใช้ skill อยู่ตรงไอ้นี่รัวๆนะเราก็ไม่สามารถเข้าไปตีฝั่งนู้นได้อยู่ดีนะครับ อ่า นอกจากเรามีไอ้ตัวเอลิก้านี่นะมันถึงจะพอที่จะตีฝั่งนู้นกลับไปได้หน่อยนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีไกล เกือบมากที่สุดนะผมว่านะ โอเค มาจากก็รวมร่างไปเลยครับ โอเค ถ้าผมเก็บไม่ได้นะ ครบเป็น master นะ เดี๋ยวก็ หาอ่าต้องใช้กบแดงห้าดาวหน่อยฮะ ก่อนที่จะจบกิจกรรมไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดไปนะครับพลาดไม่ได้หกดาวนะสำหรับ เพื่อนๆนะที่จะเก็บนะ ผมก็แนะนำเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆเก็บไม่ได้นะ master นะ อ่า ก็ใช้กบแดงห้าดาวไปเลยก็ได้ครับ เพราะมันจะได้หกดาวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียโอกาสนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองนะครับ รอบที่สามนะครับ รอบนี้ผมว่าคงไม่น่าได้แล้วนะ ด่านนี้ผมว่าเก็บดีนะครับ เพราะมันมีโอกาสได้ไอ้ เค เอส เอ็ม ด้วยนะครับ อ่า มันเป็นตัวที่ยังไม่ได้สามารถ ยังไม่สามารถ อีโว ได้นะ แต่ผมว่าน่าจะโหดนะครับ ถ้า อีโว ได้นะ ก็แนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนนะสำหรับตัวนั้นนะ เป็นสายจัดการที่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบที่แบบเก็บง่ายนะ อืม ด่านมันก็ ง่ายดีนะครับ เพื่อนๆมีเลเวล Ranger พอๆผมเนี่ยนะ ก็ถือไม่เก่งนะพวกนี้นะ อืม ยังผ่านได้เร็วเลยนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลไปในตัวด้วยนะ ถ้าไปเล่นด่านล่างๆเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่แบบเวลสูง สูงๆแล้วนะ ก็มันจะได้ อี เอส พี น้อยนะครับ อืม มาเก็บด่านนี้จะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าไปเก็บด่านสองร้อยสี่สิบเนี่ย โอ้โห มัน มันจะเสียวขนนกฟรีๆนะ ถ้าเราไม่ผ่านอย่างนี้นะครับ โอ้ นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ เค เอส เอ็ม นะครับ เกือบได้นี่นะบาวนะ โอ้ เสียดายนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ไป อีโว เป็น master สะสมไว้นะ เผื่อจะ สักวันนึงครับ ต้องมี อีโว ได้ครับ ผมว่าน่าจะประมาณกลางเดือนนี้นะ น่าจะ อีโว ได้นะครับ แล้วก็เต็มแล้วนะ ผมคาด ผมคาดไว้ก่อนนะ บางทีไม่แน่นะครับ ตัวเกมมันอาจจะเห็นว่าตัวนี้นะโหดนะครับ เหมือนอย่างไอฮิตแมนนะ ตอนก่อนมันมีในด่านสองร้อยสิบหกนะ อ่า แต่ตอนนี้มันเอาออกไปครับ มันเอาไอตัว อะไรอะไอตัวเชอร์รี่นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แดงๆฮะ มาใส่แทนนะครับ ฮิตแมนนะ ก็เกรงว่ามันจะเอาไอ เค เอ็ม ออกจากด่านนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแย่เลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีอาจจะมีให้หาได้จาก stage พิเศษก็เป็นได้นะครับ หกดาวอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้เราหาได้ก็หาไปก่อนครับ ก็มาเก็บด่านนี้ง่ายๆนะครับ โอเค ครั้งนี้ก็น่าจะรอบที่สี่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ไปอะไรอะมากมายครับ ตอนที่แบบสุ่มนะ ก็กดไปมั่วๆเผื่อได้นะครับ มันก็ต้องมีโอกาสสักครั้งครับ ไม่ได้ไปเล็งอะไรมากมายนะ สูตรก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ กดกดไปฮะ มันเล็งมันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ เล็งไปเสียเวลาเปล่าครับ เล็งแล้วปวดตาด้วยบางทีนะครับ เห็นบางคนชอบเล็งกันนะ แต่เราจะแบบไม่คลิกๆนะครับ ไม่แบบกดๆไปเลยฮะ รัวๆไม่ใช่นะครับ ก็เว้นจังหวะแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนั้นครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เกือบได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ ผม ไม่คิดไม่ฝันนะว่าตัวนี้มันจะมาให้ล่าแบบอย่างนี้นะ กำลังจะหาอยู่พอดีก็หาไม่ได้นะ โอเค มีกิจกรรมนี้ก็ดีนะครับ สุดยอด แต่กิจกรรมมันนี้ไม่อำนวยต่อขนนกผมเลยนะครับ มีกิจกรรมนี้ทั้งทีน่าจะแบบอะไร มีกิจกรรมแบบเพิ่มขนนกให้บ้างอะไรบ้างนะครับ หรืออาจจะแบบ เปิดสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับ ให้แบบแลกขนนกได้ไม่จำกัดอย่างนี้จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะ เหมือนแบบสมัยก่อนเปิดให้แบบสักวันหนึ่งนะ แต่ที่พูดมานี่ยังไม่มีนะครับ ตั้งแต่ได้เขาปรับปรุงไอ้นี้มานะจำกัดการแลกขนนกครับ มาครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายจะลอง เล็งๆดูสักหน่อยนะครับ เล็งไว้ก็ไม่ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับ นี่ได้คาร์กมาเลยครับ โอ้ ผมว่ามันไม่ได้บ่อยนะครับ อืม เหมือนคล้ายมันจะประมาณสัก สิบกว่ารอบได้ไหมครับ ถ้าผมนับนะ จากประสบการณ์ที่เคยเปิด เอ้ย เคยไปไล่โคบี้ห้าดาวมาครับ อ่ะ ประมาณสักสิบกว่ารอบอะเล่นประมาณสัก บางทีก็ไม่ถึงสิบนะ บางทีก็ประมาณเจ็ดแปดครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เล่นไปเจ็ดแปดครั้งบางทีมันก็ได้มาสุ่มมาได้สักตัวนึงครับ แต่เปลืองขนนกมากนะช่วงนั้นที่ผมเก็บไอ้โคบี้มาสเตอร์นี่นะ ซูเปอร์มาสเตอร์นะ เปลืองจริงครับ เปลืองไปประมาณห้าร้อยคนใช่ไหมฮะ ก็ยังไงคลิปนี้นะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการล่า Ranger นะครับ ดาวนักบินนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ พบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ